วันนี้จะมารีวิวของจิ๋วที่ทำเองนะคะ อันนี้เป็นข้างหน้ากล่อง กล่องจะมีทั้งหมด2ชั้น เพิ่งเคยทำครั้งแรกก็เละนิดหน่อย มาดูชั้นแรกกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นท็อปปิ้งนะคะ อันนี้เป็นโดนัทแต่ก็ไม่เหมือนโดนัทสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นจาน นี่เป็นขนมปังฝรั่งเศส อันนี้เป็นขนมปังไส้ครีมนะคะ อันนี้เป็นขนมปังที่ยัดฮอทดอกข้างใน อันนี้เป็นลูกอมนี่ค่ะ อันนี้เป็นคุกกี้ อันนี้เป็นขนมปัง อันนี้โดนัทนะคะ อันนี้เป็นลูกอม ต่อไปเป็นชั้นล่างนะคะ อันนี้เป็นพับเค้ก อันนี้ก็เป็นพับเค้กเหมือนกัน มีลูกปัดอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นพับเค้กรูปหัวใจนะคะ อันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นเค้กรสมิ้นท์ อันนี้เป็นเค้กสามเหลี่ยมสตรอเบอรี่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นลูกอมนะคะ อันนี้เป็นพับเค้ก ต่อไปเป็นอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นพับเค้ก แต่ว่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ โรยท็อปปิ้งด้วยค่ะ อันนี้เป็นโดนัทใบเตย นี่นะคะ อันนี้เป็นโดนัทใบเตยที่ข้างหน้าเป็นวิปครีมรสส้มนะคะ ต่อไปเป็นสกุชชี่ อันนี้เป็นแยมโร อันนี้เป็นขนมปัง